ทรัมป์ต่อว่าสื่อ ปัญหาข้อมูลหน่วยสืบราชการลับรั่ว ประธานาธิบดีทรัมป์จัดงานแถลงข่าวว่าฝ่ายบริหารของเขาทำงานได้ดีดีไร้ที่ติ ก่อนจะใช้เวลาที่เหลือประณามสื่อ ประธานาธิบดีทรัมป์ใช้เวลาแถลงข่าวสำหรับประกาศการเลือกทีมกระทรวงแรงงานทีมใหม่ ไปกับข่าวการรั่วไหลของข้อมูลจากหน่วยสืบราชการลับที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับรัสเซีย และก็อธิบายว่าทำไมไมค์ฟลินน์ลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วก็ออกมาปกป้องกองตรวจคนเข้าเมืองของเขา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความสัมพันธ์กับรัสเซีย ทรัมป์ต่อว่าสื่อ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น หรือ บี บี ซี โดยเน้นปัญหาสื่อกับข่าวข้อมูลรั่วของหน่วยสืบราชการลับ ทรัมป์กล่าวว่าการรั่วไหลเป็นเรื่องจริง แต่ข่าวเป็นของปลอม ทรัมป์กล่าวถึงข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวได้รับ ซึ่งเกี่ยวพันกับอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกไมเคิลฟลิน และการพูดคุยทางโทรศัพท์กับทูตรัสเซียก่อนที่ทรัมป์จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ นักข่าวหลายราย พยายามที่จะถามท่านประธานาธิบดีเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ช่วยของเขาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของรัสเซีย แต่ทรัมป์ก็ออกมาโต้อย่างไม่รีรอว่านั่นน่ะก็เป็นข่าวปลอม